ทัศนคติหรืออคติก่อน พี่น้องชาว TikTok คะฟังเรื่องนี้ก่อนนะคะ ครูเห็นหลายคนดราม่าเรื่องขายของไม่ได้ แล้วก็ดราม่าเรื่องของการทำออนไลน์ เอาความล้มเหลวของตัวเองนั้นมาวางยาคนอื่นทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะเปลี่ยนชีวิต ไม่กล้าที่จะกระโดดเข้ามาอยู่ในออนไลน์ มาทำธุรกิจ ใครเคยเห็นแบบครูบ้างคะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าครูเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากร่ำรวยจากการทำธุรกิจออนไลน์ ครูจะไม่ยอมให้ใครเอาความล้มเหลวของเขามายัดเยียดให้ครูค่ะ เรื่องความสำเร็จกับความล้มเหลวเนี่ยมันพิสูจน์กันได้ที่แนวคิดและการลงมือทำรวมทั้งวิธีการและประสบการณ์ และก็ยังอุดมการณ์เป้าหมาย วิสัยทัศน์ องค์ความรู้การตลาดการสร้างตัวตน การเข้าใจในเรื่องของ content marketing เคยได้ยินคำว่ารู้มากเหนื่อยน้อย รู้น้อยเหนื่อยมากไหมคะ ไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยัน ยิ่งรู้ ยิ่งรวย ยิ่งไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ยิ่งต่อยอดได้แบบไร้ขีดจำกัด นี่คือคำว่าออนไลน์ที่ครูหนิงสัมผัสมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีค่ะ แต่ออฟไลน์เนี่ยครูหนิงไม่ขอก้าวล้ำ เพราะว่าประสบการณ์ความล้มเหลวตรงนั้นไม่ได้เยอะมาก จึงมองโลกในแง่ดีและก็มองโลกในเชิงบวกตลอด ไม่ว่าจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นกับตัวเอง เราคิดเสมอว่าเราทำในแบบไหนนะคะ ผลลัพธ์มันก็เป็นในแบบนั้น ไม่เคยโทษใคร ไม่เคยโทษคนอื่น มีแต่เก็บผลงานของตัวเองค่ะ มาวิเคราะห์ค่ะว่าเราทำน้อยกว่าคนที่เขาสำเร็จ เรายังไม่เต็มที่เท่าคนที่สำเร็จ เขาทำอะไรมากกว่าเรา ขาดอะไรตรงไหนอย่างไร มีแต่อุดรอยรั่วนะคะ แล้วก็อุดจุดบอดของตัวเอง ครูเชื่อว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยตกหลุมพรางเรื่องนี้ ชีวิตของคนส่วนใหญ่จะเหมือนกันในแบบนี้ แต่มีคนส่วนน้อยที่เขาประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้คิดแบบนี้เลยนะคะ แม้บางครั้งเขาจะผ่านความล้มเหลวมาก่อน ผ่านการโดนหลอกลวง ผ่านหลุมพราง เขาก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยเข็ดกับการที่จะลุกขึ้นสู้ค่ะ เพราะคนที่อยากจะประสบความสำเร็จจริงๆ และอยากรวยขึ้นจริงๆ เขาย่อมรู้ดีค่ะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ รางวัลมีไว้ให้คนตั้งใจ แล้วคุณล่ะ ใจสู้หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้นะคะ